เป้าหมายของซะกาตที่อัลเลาะห์ตะอาลากำหนดให้เป็นวาญิบสำหรับมุสลิมทุกคนที่มีความสามารถเพื่อที่จะพยุงสังคมและเพื่อช่วยเหลือผู้ที่ด้อยโอกาสกว่าในสังคม มันจึงเป็นความชัดเจนของอิสลามในเรื่องของเศรษฐกิจเรื่องของการให้การศึกษาทางด้านศาสนา หรือแม้กระทั่งการเศรษฐกิจความเป็นอยู่ซะกาตซึ่งจะเป็นตัวสนับสนุนให้คนเหล่านี้เขาได้ยืนหยัดอยู่ในโลกของอัลเลาะห์ตะอาลาได้อย่างสมบูรณ์ เพราะงั้น หน้าที่ของเรามุสลิมในเมื่อเป็นรุกุลอิสลามเป็นรุกุลที่อัลเลาะห์ตะอาลาบัญญัติ ก็เป็นวาญิบที่ทุกคนจะต้องจะชำระซะกาต
ซะกาตเป็นหลักการปฏิบัติที่สำคัญ1ใน5ประการของอิสลามค่ะ ซะกาตในทางภาษาแปลว่าการซักฟอก การทำให้สะอาด บริสุทธิ์ ซึ่งอธิบายตามหลักการศาสนาแล้ว คือผู้ที่มีทรัพย์สินครบเกณฑ์ตามที่ศาสนากำหนด โดยเงินและทองคำมีมูลค่ารวมมากกว่าราคาทองคำ 5.6 บาทในปัจจุบัน เมื่อถึงเกณฑ์นี้ผู้ครอบครองทรัพย์สินจำเป็นต้องจ่ายซะกาตเป็นจำนวนเงิน 2.5% ของทรัพย์สินที่มีอยู่ค่ะเมื่อถึงเกณฑ์นี้แล้วนะคะ ผู้ครอบครองทรัพย์สินจำเป็นต้องจ่ายซะกาตให้กับบุคคลทั้ง 8 ประเภทค่ะ มีใครบ้าง มีดังนี้ค่ะ คือ 1. คนยากจน 2. คนขัดสน 3. คนพลัดถิ่นหลงทาง 4. คนมีหนี้สินล้นพ้นตัว 5. ไถ่ทาส 6. ผู้จัดเก็บซะกาต 7. ผู้สนใจในอิสลาม 8. ใช้ในหนทางของศาสนา โดยกองทุนซะกาตและการกุศลของมูลนิธิเพื่อศูนย์กลางอิสลามแห่งประเทศไทยนั้น ได้รับความไว้วางใจในการทำหน้าที่รวบรวมซะกาตจากพี่น้องมุสลิมทั่วประเทศ และได้นำเงินของท่านนั้นมาจัดสรรตามหลักเกณฑ์ของศาสนาอย่างเคร่งครัด เพื่อให้ตรงตามเจตนารมณ์ของผู้จ่ายซะกาตทุกท่านค่ะ
มูลเหตุที่เรามาจัดตั้งกองทุนซะกาตของมูลนิธิเพื่อศูนย์กลางอิสลามแห่งประเทศไทยเนี่ยนะ ในอดีตเนี่ยเมื่อประมาณสักเกือบ 20 ปีที่แล้วมาเนี่ยการบริจาคซะกาตนี่ก็จะในชุมชนในกลุ่มมัสยิด แต่พอมาระยะหลังๆเนี่ย มีนักธุรกิจมุสลิมเราเนี่ยมีความเจริญก้าวหน้ามากขึ้นใช่ไหมแล้วก็เขาก็ไม่ทราบว่าจะบริจาคซะกาตที่ไหน เราก็เลยภาวนาตนเราเองว่าเป็นจุดศูนย์รวมของคนเหล่านี้นะเขาก็จะเอาซะกาตเนี่ยมามอบให้กับศูนย์กลาง ในส่วนของชุมชนเองในส่วนของมัสยิดเนี่ยเราก็สนับสนุนพยายามที่อยากจะให้เขาคนเหล่านั้นเขาทำเองในส่วนของมัสยิด แต่คนที่เหลือจากในตรงที่ชุมชนและมัสยิดไม่สามารถที่จะเข้าไปถึงเขาได้เนี่ยเราก็จะให้บริการเขา ก็อัลฮัมดุลิลลาห์ครับ หลังจากที่เราได้เริ่มต้นมาสักพักหนึ่ง เราก็ได้รับความไว้วางใจจากพี่น้องมุสลิมโดยทั่วๆไปนะให้เราเป็นผู้บริหารจัดการในเรื่องของซะกาตเนี่ย ศูนย์กลางอิสลามไม่ใช่เป็นเจ้าของซะกาตแต่เป็นผู้ที่ได้รับมอบหมายจากผู้ที่บริจาคซะกาต นะและเอาเงินของเขาเนี่ยมาทำให้อยู่ในวิถีทางของอัลเลาะห์ตะอาลาของเป้าหมายของซะกาตให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ประมาณ10 ปีหลังมาเนี่ยศูนย์กลางเราได้เปลี่ยนจากการที่จะ แจกซะกาตในเรื่องของการอุปโภคบริโภคก็มาเปลี่ยนว่าซะกาตเหล่านี้ ที่ได้มาเนี่ยเราควรจะให้เป็นกอบเป็นกำเป็นก้อนพอที่เขาจะมาส่งเสริมอะไรในกิจกรรมของครัวเรือนเขาได้ก็เลยคิดถึงเรื่องซะกาตเพื่อการศึกษาซะกาตเพื่อการศึกษาหมายความถึงว่าเราก็คือเอาบุคคลที่อยู่ในพวกแปดพวกของผู้ที่ขอรับซะกาตเนี่ย มาพิจารณาคุณสมบัติของคนเหล่านี้เอามาดูภาระของเขาที่ต้องรับผิดชอบกับบุตรหลานในเรื่องของการศึกษาเราก็เอาเงินซะกาตส่งเสริมในส่วนของเด็กและเยาวชนนั้น ก็คำดีลาครับปีหนึ่งเราได้แจกซะกาตในอย่างน้อยๆก็ประมาณสักเกือบ 2,000 คน นะในทุกระดับและอีกโครงการหนึ่งของศูนย์กลางที่เราภาคภูมิใจก็คือเรื่องการใช้เงินซะกาตสนับสนุนการศึกษากับเยาวชน ให้เขาถึงฝั่งหมายความถึงว่าบุคคลที่เรียนในระดับมัธยมปลายสุดท้ายก็คือม.6 เนี่ยนะถ้าจบแล้วเนี่ยเขาเรียนดีมีความสามารถที่จะเรียนต่อระดับมหาวิทยาลัยหรืออุดมศึกษาได้เราก็จะสนับสนุนคนเหล่านี้ เราเปิดโอกาสให้เขาในขณะที่เขา อาจจะไม่ต้องกังวลเลยว่าเขาจะมีค่าใช้จ่ายในการเราเรียนหรือเปล่าแต่ปีนี้เราทำตรงนี้ มีสำเร็จไปแล้วประมาณ6รุ่นใกล้ๆ20 กว่าคนแล้ว คือเราส่งเขาตั้งแต่ มหาวิทยาลัยปีหนึ่ง นะจนกระทั่งจบการศึกษา ทำให้เด็กเนี่ยมีอาชีพได้โดยที่เขาไม่ต้องเรียนได้โดยที่ไม่ต้องกู้เงินกองทุนซะกาตนี่ก็จะรับผิดชอบค่าใช้จ่ายค่าการศึกษาทั้งหมดในส่วนมหาวิทยาลัยแล้วก็ค่าใช้จ่ายประจำเดือนค่าหอพักหรือแม้กระทั่งค่าซัมเมอร์ อะไรที่เป็นค่าใช้จ่ายเดี๋ยวนี้เราได้เห็นคนเหล่านี้ที่จบออกมาแล้วเนี่ย นะเขาสามารถปรับเปลี่ยนครอบครัวของเขาเนี่ยจากเป็นครอบครัวที่เคยรับซะกาตเราต้องการให้เขามีเป้าหมายที่จะเป็นผู้ให้ซะกาตเป็นความภาคภูมิใจอันหนึ่งที่เราสามารถที่จะพาบุคลากรมุสลิม ที่มีความรู้ความสามารถเข้าสู่ตลาดแรงงานไทยได้เราหวังว่ากิจกรรมของกองทุนซะกาต ก็คงจะได้รับการตอบรับจากพี่น้องผู้ศรัทธาผู้ที่มีอีหม่านผู้ที่ห่วงใยในภารกิจที่อัลเลาะห์ตะอาลาสั่ง ให้เราได้รับมอบหมายจากท่านนำเงินซะกาตของท่าน มาบริจาคให้เป็นไปตามวัตถุประสงค์เป้าหมายของกองทุนซะกาตทุกประการครับ
ก่อนอื่นเลยผมขอชุกรต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นได้ หยิบตัวกับผมนั้นเข้ามาอยู่ในมูลนิธิศูนย์กลางอิสลามแห่งประเทศไทยณแห่งนี้ และผมขอขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีหรือผู้ร่วมบริจาคและรวมถึงบรรดาคณะกรรมการและผู้บริหารมูลนิธิศูนย์กลางอิสลามแห่งประเทศไทยที่ให้ความสำคัญเกี่ยวกับการศึกษาหรือกองทุนซะกาตและให้ผมนั้นได้มาอยู่ณจุดนี้กองทุนซะกาตที่ผมมาได้รับเนี่ยมันไม่ใช่แค่ว่าทรัพย์สินเพียงอย่างเดียวซึ่งกองทุนซะกาตนี้ให้เรามีการพัฒนาบุคลิกภาพของตัวเองและพัฒนาในการเข้าสู่สังคมซึ่งผมได้อะไรหลายๆอย่างจากมูลนิธิแห่งนี้ซึ่งในการศึกษานั้นนบีก็เคยสอนไว้ว่าตอลบุลอิลมิฟารีดะตุนอะลากุลิมุสลิมินพวกท่านทั้งหลายจงแสวงหาความรู้นั้นเป็นส่วนหนึ่งของมุสลิมฉะนั้นแล้วการศึกษานั้นมีความสำคัญ เป็นอย่างยิ่งในอนาคตข้างหน้าผมจะเดินตามรอยของผู้ใหญ่และในการพัฒนาอนาคตในข้างหน้าที่จะอยู่ต่อๆไปของกองทุนนี้ครับผม
ก็อยากจะขอบคุณผู้มีจิตศรัทธาทุกท่านนะคะ ที่ได้ร่วมบริจาคกันมาให้กับทุนการศึกษาให้กับพวกเรานะคะ เพราะว่าทุนการศึกษานี้นะคะทำให้เรานะคะสามารถเรียนได้อย่างไม่กังวลเลยค่ะ เพราะว่าทุนการศึกษานี้นะคะ ให้ทั้งค่าเทอมนะคะ แล้วก็ค่าใช้จ่ายรายเดือนนะคะ แล้วก็ค่าหอพักนะคะ ซึ่งมันเป็นมูลค่าที่เยอะมากๆเลยค่ะ แล้วก็ทุนการศึกษานี้นะคะ ช่วยแบ่งเบาภาระของที่บ้านไปได้เยอะมากๆเลยค่ะ เชิญชวนทุกท่านนะคะ เข้ามาร่วมบริจาคกองทุนซะกาตของมูลนิธิเพื่อศูนย์กลางอิสลามแห่งประเทศไทยนะคะ เพื่อให้กองทุนนี้นะคะ มีการดำเนินการแล้วก็ช่วยเหลือนักศึกษาทุนต่อเนื่องต่อไปนะคะ การที่ได้เข้ามาอยู่ในกองทุนซะกาตของมูลนิธิเพื่อศูนย์กลางอิสลามแห่งประเทศไทยนะคะ ก็ได้การพัฒนาตัวเองเป็นอย่างมากเลยค่ะ เพราะว่ามูลนิธิเพื่อศูนย์กลางอิสลามแห่งประเทศไทยนะคะ ก็จะมีกิจกรรมต่างๆนะคะ ให้เราได้ทำนะคะ ให้เราเนี่ยได้พัฒนาศักยภาพของตัวเองนะคะ แล้วก็ได้รู้จักการทำงาน ได้รู้จักการเข้าสังคม แล้วก็ได้รู้จักกับผู้ใหญ่ผู้มีเกียรติต่างๆ เป็นอย่างมากเลยค่ะ
มูลนิธิศูนย์กลางก็ได้ ให้ค่าเทอมแล้วก็ให้เงินเดือน สำหรับใช้จ่ายในทุกๆเดือนครับโดยเขาก็ได้มีให้ทำกิจกรรมร่วมแล้วก็มาช่วยงานมูลนิธิ มันไม่ใช่ได้แค่เงินทุนครับประเด็นคือมันได้เรื่องประสบการณ์ในการทำงานการเข้าสังคมและการรู้จักกับผู้ใหญ่ไปจนถึงการได้ทำค่ายทำอะไรด้วยครับอยากจะขอบคุณ ทุกท่านที่ได้บริจาคซะกาตแล้วก็ขอบคุณ อัลเลาะห์ครับที่ได้มอบโอกาสต่างๆอยากจะสนับสนุนเผยแพร่ให้กองทุนเนี่ยมีไปเรื่อยๆเพื่อที่ว่าจะได้รุ่นน้องๆรุ่นหลังๆเขาจะได้รับกองทุนไปเรื่อยๆครับ
รู้สึกดีใจนะคะ แล้วก็ขอบคุณเป็นอย่างยิ่งนะคะสำหรับผู้ใหญ่ใจดีทุกท่าน แล้วก็ผู้มีจิตศรัทธานะคะ ที่ให้การบริจาคนะคะเข้ามาที่กองทุนซะกาตนะคะ การที่ได้รับซะกาตนะคะจากกองทุนซะกาตของมูลนิธิเพื่อศูนย์กลางเนี่ยได้เข้ามาเติมเต็มนะคะหลายๆอย่างในชีวิตการเรียนของหนูนะคะเนื่องจากนะคะในปัจจุบันนะคะก็เรื่องของเศรษฐกิจค่ะแล้วก็เรื่องการเงินต่างๆนะคะที่ทำให้หนูได้ช่วยแบ่งเบาภาระครอบครัวเนี่ยมาจากเงินจากกองทุนซะกาตของมูลนิธิเพื่อศูนย์กลางทั้งหมดเลยค่ะรวมถึงเมื่อหนูได้เข้ามาเป็นตัวแทนเด็กทุนแล้วนะคะหนูก็ได้เข้าร่วมกิจกรรมมากมายนะคะเพื่อช่วยเหลือมูลนิธิทำให้ได้ฝึกฝนทั้งทักษะการทำงานแล้วก็เรื่องของการเข้าสังคมด้วยนะคะแล้วก็ในอนาคตต่อไปอินชาอัลลอฮ์นะคะหนูก็อยากจะเป็นส่วนหนึ่งนะคะของการให้ซะกาตให้น้องๆรุ่นหลังๆต่อไปนะคะแล้วหนูก็จะพัฒนาอาชีพของหนูนะคะเมื่อจบไปแล้วเนี่ยก็จะไปทำงานสร้างชื่อเสียงให้กับชาวมุสลิมของเราต่อไปนะคะขอเชิญชวนทุกท่านนะคะให้เข้ามาร่วมบริจาคให้กับมูลนิธิศูนย์กลางกันเยอะๆนะคะจะได้มีเยาวชนนะคะมุสลิมรุ่นต่อๆไปนะคะได้เรียนจบแล้วก็มีงานทำที่ดีในอนาคตกันต่อไปขอขอบคุณมากค่ะ
มาร่วมกันเป็นมือบนกับกองทุนซะกาตและการกุศล ของมูลนิธิเพื่อศูนย์กลางอิสลามแห่งประเทศไทย ให้เงินซะกาตของท่านเป็นกำลังใจและยังประโยชน์เพื่อการศึกษาและผู้มีสิทธิ์ได้รับซะกาตและเพื่อให้เกิดการเกื้อกูลและลดช่องว่างผู้คนในสังคม และร่วมสร้างอนาคต โอกาสทางการศึกษาให้กับน้องๆเยาวชนเหล่านี้ เติบโตเป็นเมล็ดพันธุ์ที่ดีและร่วมพัฒนาสังคมต่อไปค่ะ